Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Read a Book Club Podcast ใน อี พี ที่ สิบหก part ที่ สอง นะครับ ก็ยังอยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่า Journal จัดระเบียบใจนะครับ ใน part ที่สองนี้ก็จะมาเล่าถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ใน part ที่หนึ่งนะครับ ได้เล่าถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในหนังสือแล้วนะครับ part ที่สองก็เลยจะมาเล่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือ Journal จัดระเบียบใจครับ ไปฟังกันเลยครับเพื่อนๆ ข้อที่หนึ่งนะครับ ได้เรียนรู้ว่าการจดบันทึกคือเป็นวิธีการทำสมาธิหรือจดจ่อกับตัวเองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าการจดบันทึกแบบจัดระเบียบใจนี้นะครับ เป็นการเขียนโดยไม่คิดหรือ free writing นะครับทำให้เรานั้นน่ะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันของเรา เพราะเราเขียนตามความรู้สึกแรกของเราลงไปในสมุดบันทึกทันที หรือความความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวเราความคิดแรก อันนั้นแหละเราเอาไปเขียนลงไปทำให้เรารู้ว่าเราได้จดจ่อกับสิ่งที่เราจดบันทึกอยู่นั่นเองครับ เราไม่ได้ไปเสียเวลาคิดตามตรรกะเหตุผล แต่ว่าคิดจากความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเรานะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อที่สองนะครับ ได้รู้ว่าการจดบันทึกอย่างอิสระหรือ Free Writing นี้นะครับ มันทำให้เรามีโอกาสเข้าใกล้สิ่งที่เราไม่เคยได้ตระหนักมาก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเขียนนะครับ เราเขียนด้วยความคิดแรกของเรานะครับ หรือเขียนโดยไม่คิดนะครับ ทีนี้เมื่อเรากลับมาอ่านสิ่งที่เขียน และเราลอง feedback อ่านดูแล้วจากสิ่งที่เขียนจะช่วยให้มองเห็นความคิดของตัวเรานะครับ เพราะมันถูกเขียนออกมาจากความคิดแรกที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเราเขียนจากตรรกะของเราหรือว่าสิ่งที่เรายึดติดอยู่ มันก็จะเห็นแค่ความคิดของเราแค่นั้น แต่ถ้าเราปล่อยปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดติด แล้วเราก็จะพบจิตใจที่ปลอดโปร่งของเราครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อที่สามนะครับ ก็คือ กระบวนการการจดบันทึก เพื่อเป้าหมายที่สำคัญของเรานะครับ จากที่อ่านแล้วนะครับ ก็มีการจดบันทึก แบบ หลายๆระยะนะครับ ตัวอย่างอันที่หนึ่งก็คือการจดบันทึกแบบระยะยาว เพื่อเผชิญกับปัญหานะครับ อันนี้ใช้เวลาจดบันทึก ยี่สิบ นาที และที่สองนะครับ การจดบันทึกแบบระยะกลางเพื่อทบทวนชีวิตในแต่ละวัน อันนี้ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ และก็อันที่สามก็คือการจดบันทึกแบบระยะสั้น เพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายและจิตใจของเราในเวลาสั้นๆนะครับ ใช้เวลา ห้า นาทีครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการจดบันทึกแบบระยะยาวกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผ่อนคลายร่างกายด้วยการยืดกล้ามเนื้อหรือวิธีอื่นๆเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ ข้อที่สองนะครับ ทำสมาธิ ด้วยการควบคุมลมหายใจเป็นเวลา ห้า นาที ข้อที่สาม ตรวจสอบหัวข้อปัญหาที่ตั้งใจจะเผชิญหน้าอีกครั้ง ข้อที่สี่ ทำการจดบันทึกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ข้อที่ห้าครับ สำรวจความรู้สึกที่เกิดขึ้น หรือสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายในระหว่างที่อ่านเนื้อหาที่ตัวเองเขียนเป็นเวลา ห้า นาที แต่ตรงนี้ยังไม่ต้องคิดวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมนะ ข้อที่หก จดบันทึกความรู้สึกที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่ตระหนักได้เอาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในเวลา ห้า นาที ในการเขียนเราอาจจะใช้คำที่เข้าใจง่ายหรือเป็นข้อความสั้นๆ แต่ถ้าเลือกใช้คำหรือข้อความไม่ถูกนะครับ ให้ใช้ภาพหรือสัญลักษณ์ แทนได้นะครับ ขั้นตอนในการจดบันทึกแบบระยะยาวนี้นะครับ พออ่านดูแล้วมันก็ ทำให้เรารู้เลยว่า เราต้องทำอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ระหว่างจดบันทึก และอย่างที่สองก็คือการ feedback สิ่งที่ เราได้เขียนออกมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระบวนการจดบันทึก แบบระยะกลางนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับ การจดบันทึกแบบระยะยาวได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้เราจะใช้การจดบันทึกระยะกลาง ตัดสินใจ เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเราพอมีเวลาเราก็ลองคิดหาหนทางดูนะครับ อันนี้ใช้เวลา จดบันทึก ระยะกลางนะครับ และการจดบันทึกแบบระยะสั้นนะครับ ที่ทำได้ง่ายๆในทุกวันนะครับ ใช้เวลาเพียง ห้า นาที อันนี้ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใช้ มีพิธีการอะไรมากมาย อาจจะไม่ต้องได้ยืดกล้ามเนื้อหรือไม่ต้องมานั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบก่อน ห้า นาทีนะครับ อันนี้ไม่อาจจะไม่ต้อง เราสามารถกำหนดหัวข้อแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ ใช้เวลา ห้า นาที และก็การเขียนตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รู้สึกได้ว่าการเขียนคือสิ่งที่ช่วยเรียบเรียงความคิด และจัดการความรู้สึกของเราฟื้นฟูร่างกายของเรานะครับ ในการจดบันทึกแบบระยะสั้นในนี้นะครับ ครับ นี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อนะครับ เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆได้มาซื้อมาอ่านนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นทักษะหนึ่งที่ช่วยให้เราจัดระเบียบใจของตนเอง ทำให้เราได้จดบันทึกและได้ feedback ตัวเองในมุมมองความคิดที่แบบ Free Writing นะครับ ที่กำหนดหัวข้อต่างๆขึ้นมา พอเราเขียนลงไปเสร็จเราก็ได้ feedback ตัวเองกลับมาด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ถือว่าสร้างทักษะอีกทักษะหนึ่งให้เราได้เลยนะครับ ช่วยให้เราเข้าใจตนเอง ครับ สำหรับวันนี้ก็นำเก็บความรู้สาระความรู้สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือ Journal จัดระเบียบใจ มาฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเล่าแล้วรู้สึกว่า วกไปวนมาก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ